พูดถึงพี่ก็ใช้โลโก้นี้มานานแล้วเนาะซึ่งทำให้พี่ๆน้องๆหลายคนนะครับเกิดความสับสนในโลโก้ครับว่ามันเป็นตัวอะไรกันแน่นะครับแต่เดิมทีเนี่ยตั้งใจให้มันเป็นรูปแมวน้ำครับแมวน้ำมีปีกแต่ว่าตั้งแต่ทำรายการมานะครับจัด channel จนมาถึง sub ขนาดนี้เนี่ยก็ยังมีคนเรียกผิดอยู่เป็นประจำนะครับดังนั้นเราจึงมีการออกแบบโลโก้ใหม่ นะครับซึ่ง นั่นแหละเสร็จแล้วก็อย่าไปอวดเพื่อนๆนะครับดูสิว่าเพื่อนๆเราเนี่ยจะมีความเห็นยังไงกับโลโก้นี้บ้างนะครับว่ามันจะเป็นแมวน้ำมีปีกแล้วหรือยังนะฮะ ไปโทรหาดีกว่า แอมีอะไรอยากจะให้ดูหน่อยอ่ะ
ว่าไงว่าไง อะไรล่ะ
นี่ให้ดูแล้วบอกสิว่ามันคืออะไร
ไหนไหน
พันทาน
โอ้โหมีอะไรมาอวดเนี่ย อือหือนี่คืออะไรเนี่ยนี่คือโลโก้ใหม่ใช่ไหม
ใช่โลโก้ใหม่ช่องพี่เอง
ตกลงมันคือกล้วยหรือว่าแมวน้
แกเอาอะไรดูมันต้องเป็นแมวน้ำสิวะ
ำไม่แล้วอะไรคือมีปีกแค่แบบข้างเดียว
<laughs>
<laughs> คืออะไร <laughs> ยังไงก็กล้วยวะ คือจะเอากล้วยหรือจะเอาแมวน้ำสักอย่าง
แมวน้ำสิเนี่ยแบบจินตนาการเนี่ยแมวน้ำสีเหลืองมีปีกเนี่ย
<laughs> มันสวยนะผมชอบนะ
ไอ้ยะ
แต่ติดอย่างเดียวคือทำไมมีปีกข้างเดียว
มีอะไรอยากให้ดูหน่อยอ่ะ
ฮะไหนไหนไหน
นี่เดี๋ยวส่งไปในแชทให้ดู
มือถือกล้วย
กล้วยกับป๋ากันสิแมวน้ำเว้ย
กล้วย
<laughs>
แมวน้ำมันต้องมีแบบหางดิหางอ่ะเออ
นี่ไงมันเป็นจอยเกมไปแล้วไงนี่ดูหน้ามันเนี่ยดูหน้ามันเห็นป่ะ
เนี่ยหมอกล้วยเหมือนเดิมมาดีแล้ว ไม่ต้องเป็นแมวน้ำหรอก
<laughs> บอยมีอะไรให้ดูหน่อยอ่ะ
ครับผม <laughs> มือคนถือกล้วย มี
กล้วยกันไรเล่าแมวน้ำถูกวะ
กล้วยติดปีก
แมวน้ำแกดูสิมันมีหนวดด้วยนะมีตาเล็กๆของอันน่ะไม่เห็นเหรอ
โอ้โหนี่เขาเรียกตาเหรอ <laughs> พี่เอาจินตนาการอะไรไปคิดว่ามันเป็นแมวน้ำ
นี่แหละจินตนาการพี่นี่แหละ <laughs> กันมีอะไรอยากให้ดูหน่อยอ่ะ
เหรอ ว่าไงครับไหน
นี่เลย
หมอเป็นหมอกล้วยแบบยอมรับยอมรับแล้วใช่ไหม
แมวน้ำเว้ยมันกล้วยที่ไหนมันคือแมวน้ำ
มันกล้วยเลยเนี่ยอันนี้มันกล้วยจริงจังนะเนี่ย
เฮ้ยพี่อุตส่าห์
มันแค่มีหน้าแมวน้ำนิดหน่อยแต่มันไม่ใช่แมวน้ำว่ายังไงก็กล้วย
เฮ้ยนี่จินตนาการอย่างดีเยี่ยมเลยนะแบบจะทำ image ใหม่ให้แบบมีความชัดเจนมากขึ้นจากโลโก้เก่าไง
คือชัดเจนจากอะไรจากกล้วยเป็นกล้วย
แมวน้ำมีปีกไง แม <laughs> วน้ำมีปีก
จะกล้วยเป็นกล้วยจะชัด นี่มันกล้วยมันไม่ใช่แมวน้ำยังไงก็ไม่ใช่มันมองได้สองอย่างหมออันเนี้ยมันเป็นกล้วยเว้ยกับ
หยาบคายที่สุด ขวัญ
จ๋า
มีอะไรอยากให้ดูหน่อยอ่ะ น
ไหนไหีน
่เดี๋ยวส่งให้ดู
กล้วยบิน
กล้วยบิน แมวน้ำชัด
แล้วทำไมต้องเป็นสีเหลืองอ่ะมันก็ยังดูเป็นกล้วยอยู่ดีอ่ะ
เห็นป่ะมีตามีตามีจมูกมีปากแล้วก็มีปีกด้วยเห็นป่ะชัดเจน
กล้วยบินได้
พี่ชาโมครับ
ครับ
มีอะไรอยากจะให้ดูหน่อยพี่ นี่
เอียง เมลอน
อุ้ยเป็นคนที่แตกต่าง
อ่ะเคยเห็นเมลอนที่แบบมันออกมาเป็นชิ้นป่ะ
เมลอนเหรอพี่ อะไร
หรือไม่ก็ฟักทอง
ฟักทอง โอ้จินตนาการล้ำเลิศพี่มองยังไงเป็นฟักทองเนี่ยพี่
เราเคยไปร้านปิ้งย่างเปล่า
เคย
แล้วมันเวลามันหั่นฟักทองมันหั่นแบบไหน
พี่ไม่เห็นมันเป็นแมวน้ำบ้างเลยเหรอแมวน้ำมีปีกไงพี่ตามคอนเซปต์เก่าเห็นไหม
แล้วมันมีปีกข้างเดียวอ่ะ
ก็ตัวเก่ามันมีปีกข้างเดียวไงพี่
พิการนี่ ของเก่านี่กล้วยอันใหม่นี่ฟักทอง
พี่เป็นคนแรกเลยนะเนี่ยตั้งแต่ถามมาเป็นฟักทองคนแรกเลยนะ พี่กิตครับพี่กิต
ครับผม
มีอะไรอยากให้พี่กิตดูหน่อยอะ
ไหนจัดไป
นี่เลย
กล้วย
เดี๋ยว
ก็มันเป็นกล้วยอะ
เฮ้ยพี่มันไม่ใช่แมวน้ำเหรอ
แมวน้ำมันเป็นกล้วยมีปีกมีจอยข้างในด้วย
นี่ไงพี่เห็นเปล่าว่ามันมีหน้าแมวน้ำอยู่แล้วก็มีปีกข้างนึงเหมือนโลโก้เก่าไง
แมวน้ำไหนมีปีกวะ
ก็แมวน้ำตัวเก่าไงพี่มันมีปีกแต่คนน่ะชอบมองไม่เห็นก็เลยทำใหม่นี่ไง
ทำใหม่นี่มันโอ้โหแม่งชัดเจนมากคือกล้วยแปะหน้าแมวน้ำ
ไม่ใช่แมวน้ำหรอพี่ เคี้ยวเคี้ยว
เฮ้ยโอ้โหสุดยอดไปเลยพี่
เดี๋ยวใจเย็นรู้หรอว่าจะคอมาเรื่องอะไรเนี่ย
เอาเรื่องอะไรอ่ะ
นี่มีอะไรจะให้ดูหน่อย
โอ้กล้วยกล้วยติดปีก
กล้วยติดปีก
คนถือกล้วย
ไม่เห็นเป็นอย่างอื่นเลยเหรอ
คนกำกล้วยแล้วก็แบบลูด
กำกล้วยเราลูดด้วย เดี๋ยวใช่เหรอเฮ้ย
เป็นจอยด้วย
โอ้โหตั้งใจจะลบ image เดิมเลยเนี่ยไม่เห็น
ก็ยังเป็นกล้วยหน้าแมวป่ะ
มันคือแมวน้ำไงแมวน้ำมีปีกตัวเหลือง
แมวน้ำไหนน้ำวะพี่ไม่เห็นน้ำเลย
นี่ก็มันไม่มีน้ำไง
นั่นแมวไม่น้ำ
ตุ้ย พี่คิมครับพี่คิม
ครับ
เนี่ยมีอะไรอยากให้พี่คิมดูหน่อยอะ
ครับผม เออ
ทำไมต้องขำทำด้วยล่ะ
เออเออจะยังไงดีล่ะ
มันมีความชัดเจนของมันเลยนะเนี่ย
เออ คือถ้ามองไกลๆเนี่ยจะเป็นรูปมือถือกล้วย พอมองไกลๆก็เป็นกล้วยที่มีหน้าแมวมีปีกแล้วก็มีสัญลักษณ์เหมือนจอยสติ๊กอยู่บนกล้วย
แมวเป็นกล้วยอยู่เหรอพี่
กล้วยไงกล้วยดูดิกล้วยป่ะ
เฮ้ยมันแมวน้ำชัดๆพี่มันตรงไหนเป็นกล้วยเนี่ย
แมวน้ำยังไงวะ
นี่ไงมันมีปีกเลยพี่
แมวน้ำเหี้ยอะไรมีปีก
กล้วยไหมเหรอนั่นมันกล้วยไม่ใช่เหรอ
กล้วย
แมวน้ำจริงๆ
กล้วยเนี่ยเป็นกล้วยลายจอยสติ๊กมีหน้าแมว
นี่อุตส่าห์
ไม่ใช่แมวน้ำ
ออกแบบ image มาใหม่เพื่อให้กลายเป็นแมวน้ำ แบบสมบูรณ์แบบ
กล้วย
ไม่เคยเห็นมันเป็นแมวน้ำเลย
เหมือนคนถือกล้วยอ่ะ
ปีกมันแปลว่าอะไร เก่ากูเป็นปลามากกว่าแมวน้ำอีก
กล้วยกล้วย ดูไงเป็นแมวน้ำกล้วยชัดๆสีกับแมวน้ำบ้านใครสีเหลืองกันฮะ
มันมีหนวด ก็มันมีหนวดด้วยนะพี่เห็นป่ะ ฮัลโหล
อืมโลชานว่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
อ่ะฮัลโหลอ่ะอ่ะ
ไก่ได้ยินบ่
เอ้ามาโอ้ดูดอทอยู่มีอะไร
เฮ้ยมีอะไรอยากให้ดูหน่อยอ่ะ
ไหน เหมือนแมวเลยหมอ
เฮ้ย ดีใจอ่ะดีใจมีคนเห็นเป็นแมวแล้ว
น่ารักอ่ะ แมวเนี่ยหน้าเป็นแมวเนี่ย
สุดยอด
เป็นแมว แมวกรรมพันธุ์ไหนวะเนี่ยหมอ
นี่จะเป็นคนสุดท้ายเลยนะเนี่ยที่มองเห็นว่ามันยังเป็นแมวอยู่
เนี่ยแมวเนี่ย
เห็นไหมครับทุกคนว่า
มีหนวดด้วยเนี่ย
มันยังเป็นแมวน้ำนะเว้ยเห็นไหมว่าแมวน้ำมีปีก
เออ อันนี้แมวน้ำเหรอ่ะ
แมวน้ำสิ
มีปีกด้วยอ่ะ
เออนี่ไงหนึ่งปีก
เท่ว่ะ
เจดโด
ทำไมตัวบังคับทิศทางอยู่ทางขวาหมอ
นะมันกลับหัวไงกลับหัว
อ๋อกระหัวอ๋อ
เอ อกลับหัวกลับหัว
ก็อยู่ไปได้นะ
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ยังไปได้อยู่ โอ้โหน่ารักเชียว
เย็ดโด เอาละครับสุดท้ายนี้นะครับโลโก้นี้จะสำเร็จไปไม่ได้นะครับถ้าเกิดขาดคนคนนี้ไปก็คือน้องขนมจีนนั่นเองนะครับเป็นผู้ออกแบบโลโก้อันนี้ให้กับเรานะครับผมต้องขอบคุณน้องขนมจีนมากๆเลยนะออกแบบได้สวยงามจริงๆนะครับก็ เปลี่ยนเลยแล้วกันเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะฮะยังไงก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนที่ดูคลิปนี้อยู่คิดว่ามันเป็นตัวอะไรลองเมนต์ไว้ข้างใต้หน่อยสินะอยากจะรู้ว่าคนส่วนใหญ่มองเห็นเป็นตัวอะไรกันแน่นะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานต่างๆนะครับโดยแต่ละวันเนี่ยจะลงผลงานไม่ซ้ำกันดูจากบนปก cover บนหัว YouTube ได้เลยนะครับจะมีวันบอกไว้แล้วว่าอะไรจะลงวันไหนบ้างนะไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย โย ตกลงมันเหมือนแมว หรือว่าแมวน้ำ ไม่รู้เหรอ ตกลงโลโก้มันเหมือนอะไรโย เหมือนแมวหรือแมวน้ำ โอ้